รู้จักแทนธนัชชาหลังถูกโยงปมข่าวลือสามีชมพู่ ชวนรู้จักแทนธนัชชาสาวสวยสุดน่ารัก ฉายาฝาแฝดคิมเบอร์รี่ ดีกรีสาวสตรีอ่างทอง ฝากผลงานวงการบันเทิงมาเพียบ สวยเก่งครบสูตร เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำหนุ่มๆใจบางสำหรับแทนธนัชชา สาวสวยวัย 24 ปี หน้าตาดีถึงขั้นได้ฉายาว่าแฝดคิมเบอร์รี่เลยทีเดียว แถมเธอนั้นยังเป็น New Generation ช่องวันอีกด้วย วันนี้ทีมข่าวสดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเธอคนนี้เพิ่มเติมกัน แทนธนัชชาจันงามเกิดวันที่ 10 ตุลาคม 2541 มาพร้อมส่วนสูง 175 เซนติเมตร บอกเลยว่าเห็นสูงขาวหน้าตาเหมือนลูกครึ่งแบบนี้ แต่แทนเป็นคนไทยแท้ๆ ส่วนฉายาคิมเบอร์เรอร์ฝาแฝดคิมเบอร์รี่นั้น มาจากการที่หลายคนมองว่าหน้าเธอหน้าตาคล้ายคิมเบอร์รี่ ด้านการศึกษาสาวแทนจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสตรีอ่างทองสายวิทย์คณิต เธอเป็นเด็กกิจกรรมกล้าแสดงออก ทั้งสวยทั้งเก่งและทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้ แม้จะไม่มีการประกวดดาวโรงเรียนอย่างจริงจัง แต่ใครๆก็ยกให้เธอเป็นดาวโรงเรียน ส่วนการศึกษาระดับปริญญา แทนจบปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และยังเรียนจบโรงเรียนสอนทำอาหารระดับ World Class อย่าง Le Cordon Bleu อีกด้วย มาต่อกันที่ผลงานวงการบันเทิง สาวแทนผ่านการประกวดแล้วมากมาย ทั้งนางงามสวนนกชัยนาท ไทยซูเปอร์โมเดลและอื่นๆ รวมทั้ง MV เพลงเพิ่งรู้ตัวของมาตัง ระดับดาว ซึ่งสาวแทนมีโอกาสได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่องน้อยสี ก่อนที่จะย้ายมายังช่องวัน และล่าสุดกลายเป็นประเด็น ของวงการบันเทิงเมื่อมีข่าวเมาส์สามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็ก แถมสาวน้อยบ้านเล็กยังเพียบพร้อม จนฝ่ายชายหลงหนัก ทำเอาชาวเน็ตพากันสงสัยและสืบหาว่าใคร คือคู่รักดาราเอียงซ้าย ก่อนที่จะมาลงที่คู่ของนางเอกซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยากับสามีไฮโซน็อตวิสรุตจากแฮชแท็กหนาวแสงนีออนนั่นเอง เนื่องจากฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟ นอกจากนี้ในแอปพลิเคชัน TikTok ยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชี้เป้าด้วยว่าผู้หญิงในข่าวนั้นคือแทนธนัชชา สาวสวยฉายาแฝดคิมเบอร์รี่ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันจากทางฝ่ายไหนเลย แต่งานนี้ทำเอางานเข้าสาวแทนไปแล้ว ในขณะที่ทีมข่าวพยายามติดต่อไป สาวแทนเพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวที่โดนโยงและมีทัวร์มาแล้ว ทั้งนี้คนดูแลได้บอกว่าขอรีเช็คข่าวที่เกิดขึ้นก่อน ล่าสุดแทนธนัชชาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์คลิปขณะกำลังทำเค้กรูปหัวใจ แปะแคปชั่นว่า work